เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 
ได้แล้ว
มาเลยจึ๊บ จึ๊บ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 
เดี๋ยวช่วยนะ
สู้สู้ สู้สู้ครับ สู้สู้ครับ สักพักหลับกลางอากาศอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนางก็คว้าง
หรือว่าเพิ่งตื่นนะก็เลยยัง ไม่นี้นะ จิ๊บเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 
ยกหัวลูกยกหัวยกหัว
ยกหัว
ยกหัวขึ้น
เฮ้ยนี่
ยกหัวขึ้น
หัวเข่ายันแล้วครับหัวเข่ายันแล้วอุ้ยกลับขึ้น
ยกหัวขึ้นด้วยสิลูก อ่ะฮึบฮึบฮึบ ยกหัว
ยกหัวครับผม อีกนิดนึงลูก
แขนอะไปอย่างนั้นถูกแล้วลูกเหลือแต่ยกหัวหนูยกหัวขึ้นหนูก็ได้แล้ว
นี่นะครับหัวเข่ามาแล้วครับสองข้าง
ดันหัวยกหัวขึ้นฮึบฮึบ
อีกนิดนึง
ฮึบ
ยกหัว
ฮึบ
สู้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 จะได้แล้วจะได้แล้ว
ยกหัวขึ้นสิลูก
จะได้แล้วเอ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วจะเอ้ยกลับขึ้น
ถอดรองเท้าออกสิถอดรองเท้าออก
มันลื่นเหรอ
เออมันลื่น
ขออนุญาตถอดรองเท้าสักครู่ครับ
ยกหัวขึ้นนะลูก เออ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
เอายกหัวขึ้น
อ้าวมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วครับเหลือหัวนิดนึงเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบได้แล้วลูก
อีกนิดนึง
เออเออเออใกล้ได้แล้วยกหัว
ยกหัว แต่ยกหัวครับ ยกหัวครับ ยกหัวครับ ยกอุ้ย
เออยกหัวยกหัวได้แล้วได้
ยกหัวยกหัว ยกหัวติดแขนนิดนึงตรงนี้ เอ้ย ครึ่งหนึ่งอ่ะ <laughs> ขนาด ยกหัว เนี่ยครับอันนี้หัวเข่าเริ่มดันแล้ว สองข้าง
ไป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 
แต่ช่วง บนยังไม่ค่อยได้
ไปยกหัวขึ้น ยกหัว
<laughs> สู้ๆอีกนิดหนึ่งเองอ่ะ
ใกล้ได้แล้ว
อุ้ย
อืมอืม
ดีเอ้ยเอ้ยจะได้แล้ว
ให้นางพยายามของนางเอง
อยากให้เขาพยายามเอา เบ่งสุดพลัง ยังติดช่วงบนอยู่นะยังติดช่วงแขนตรงนี้
แขนติดแขน
เอ้ยไอ้บ้าเมื่อไหร่จะได้ไอ้บ้าเอ้ย เบ่งสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วครับตอน
เออต้องหัดคว่ำแล้ว ได้แล้วได้แล้วมา มายกหัวยกหัว ได้แล้ว
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ได้แล้วลูก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถ่ายไม่ทันอ่ะเอาใหม่สิ
ได้แล้วลูกได้แล้วโอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลย
ไหนดูหน้าคนเก่งหน่อยสิ แตงครับ แตงครับ
อยู่นิ่งเลย
นิ่งเลยฮะ เป็นไปได้ไงวะ
โอ้ได้แล้วลูกเก่งจังเลยอาแตงได้แล้วลูกเก่งมากเลย เดี๋ยวไหนก็คลานแล้วลูกนะ นะ
3 เดือนเต็มแล้ววันนี้3 เดือนด้วยนะ เอ้ยวันเกิดพอดีเลยต่างแตง นี่เป็นไงบ้างลูก ฮะ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับผม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ ฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ ฮะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ อีกนิดหนึ่งเองไงลูกเนี่ย ฮะ เบ่งจนหน้าดำหน้าแดงหมดเลยเนี่ย ใช่ไหม เบ่งจนหน้าดำหน้าแดงหมด ใช่ไหมครับเฮ้ย หน้าหมันเขี้ยวจริงเลย ไหนลองพลิกกลับคืนสิ พลิกกลับคืนสิลูก ใช่ไหม ใช่ไหมครับ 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 เฮ้ย นี่ นะแตงจอมพลัง แตงจอมพลังครับผม นี่3 เดือน วันนี้3 เดือนเต็มแล้วครับ วันนี้3 เดือนเต็มแล้วครับ เป่าเค้กไหมลูกวันนี้ อายุ3 เดือนแล้วเป่าเค้กไหม เป่าเค้กไหมครับ <laughs>